เดี๋ยวก่อน กราบสวัสดีญาติธรรมทุกท่านที่อยู่บนโลกใบนี้นะ ต้องวาง แดดมันร้อนจัดแต่ไม่เป็นไร ช่วงนี้ประมาณสักบ่ายสามเกือบจะบ่ายสี่ มัน เราต้องรับ แสงแดดนะเพื่อได้รับวิตามินดี นะเป็นภูมิคุ้มกันร่างกายนะ ตรงนี้ก็คือเป็นสถานที่ ที่ญาติธรรม ได้สร้างไว้ให้อาจารย์สุด นะได้อยู่และพักอาศัยไม่ใช่บ้านอาจารย์สุดนะเป็นของญาติธรรม เป็นของญาติธรรมที่มีความเข้าใจนะแล้วก็ เขาก็จะดูแลอุปถัมภ์อาจารย์สุดจนถึงวันตายจนถึงวันตายนะนั่นคือความเข้าใจของเขานะ แล้วก็ นะ อาจารย์สุดก็นะ คอยบอกคอยชี้แนะนำทางให้เขาอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับว่า เตือนให้รู้ตัวอยู่เนืองๆเนืองๆเนืองๆจนเขาหมดทุกข์หมดโศก นะมีน้ำตกด้วยดู มีน้ำตก เห็นไหมมีน้ำตกด้วยนะ มีน้ำตกด้วยนะ บรรยากาศได้เลยนะ เดินมานี่มันขึ้นมาเหมือนกับรีสอร์ทเลยโอ้โหอย่างดีเลยนะ โอเคนั่งนิดนึง นั่งถ่ายตรงนั้นก็ได้ถ่ายตรงนั้น ให้มันใกล้ๆหน่อยจะได้ยินเสียง นะว่าเสียง น้ำตกมัน จะดังไปนิดนึง นะ นั่นแหละนะนั่นคือคนที่เข้าใจนะคือคนที่เข้าใจแต่งตัวไม่ค่อยจะเรียบร้อยเท่าไหร่หรือเปล่าเนี่ย ให้มันสบายสบายสักวันหนึ่ง นะโอเคทีนี้คุยธรรมะให้ฟัง นะ คลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะว่า เข้าใจเข้าถึงซาบซึ้งในพระธรรม นะก็อธิบายไปแล้ว นะ เราต้องเข้าถึง นะเข้าใจต้องเข้าถึงด้วยทีนี้คลิปนี้บอกว่า แล้วเข้าใจแล้วเข้าถึงมันเป็นอย่างไร นี่เรื่องมันเป็นอย่างไรนะมันเป็นอย่างไรนะ การเข้าถึงมันเป็นอย่างไร ยกตัวอย่างเลยนะพื้นฐานเลย นะ พื้นฐานเลยนะถ้าเข้าถึงมันจริงๆเนี่ย เวลาอาจารย์สุดด่าหาเหี้ยอย่างนี้คุยอาจารย์แดงด่าอย่างโน้นอย่างนี้ทำเป็นเหมือนอะไร นะ โอเครับได้เข้าใจโอเครับได้เข้าใจนะ โอเครับได้เข้าใจ ถ้าเข้าถึงจริงๆ คนใครก็ช่างบนโลกใบนี้มาด่าเรา เราก็รับได้ เราก็รับได้เพราะเราเข้าใจแล้วเข้าถึง ถ้า มีคนมาด่าเรา ไม่รู้ว่าใครละมาด่าเรา นะ ยังโมโหฉุนเฉียวอย่างนี้อย่างนั้นบ้าบ้าบอๆไปกับมันนะ บอกเลยห่างไกลยังห่างไกลนะมาตัวที่สอง โอเคกราบตีนอาจารย์สุดได้ กราบตีนอาจารย์แดงได้กราบตีนพระกราบตีนพ่อแม่ได้ นะคนอื่นต้องกราบไหว้ได้ด้วย แต่การกราบไหว้มันอยู่ที่ตามลักษณะ นะ เช่นถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ ถ้าเป็นผู้สูงหน่อย นะถ้าเป็นเพื่อนๆก็อย่างเงี้ยถ้าเป็นเด็กก็อย่างเงี้ย ไม่ใช่ ไปกราบตุ้งมงตุ้งไม้ตัวอะไรเรื่อยเปื่อยกับบ้าบอคอแตกอีกนะ ต้องใช้ปัญญาด้วยนะต้องใช้ปัญญาด้วยเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ เวลาเราครูเด็กๆมาเนี่ยเด็กมาที่บ้านเนี่ยอ่ะ11 12 ปีก็มากับเพื่อนลูกชายเนี่ย มาคุย พ่อผมขอลากลับเขาว่าพ่อครับผมขอลากลับหน่อยครับผม ครับขอให้โชคดีนะหนูเราก็ต้องไหว้ตอบเขา ทำได้เปล่า ถ้าไม่ได้เขาบอก ห่างไกล ยังห่างไกลอยู่ยังเข้าไม่ถึง โธ่เอ้ยนะ แล้วอีกตัวที่สาม เรื่องการ ทำบุญทำทานกัน ทานให้อาจารย์แดงทานให้อาจารย์สุดนะ ทานให้พระให้เจ้าให้พ่อให้แม่เงี้ยเรียกทำบุญทำทานนะ ถ้าได้แค่นี้บอกยังไปไหนไม่ได้เลยบอกยังไม่รู้เรื่องเลยยังเข้าใจไม่ได้เลยนะคุณต้องให้ได้หมด มีหมาอยู่ตัวหนึ่งเดินมาซัดโซซัดโซเซเดินมาอ้าวโอ้ เฮ้ยอยู่ในตลาด หรือว่าเรา เดินไปมีไก่ย่างอยู่สองไม้แบ่งให้มันไม้นึง นั่นความเมตตาการถวายทานต้องทุกกรณี อย่างอาจารย์สุรข้างบ้านนี่ มีอะไรแจกจ่ายให้กิน มีอะไรแจกจ่ายเผื่อแผ่ให้กิน ไปไหนคนตกทุกข์ได้ยากก็ดูแล มีเงินใช้ไหม มีเงินใช้ก็ให้ใช้ก็อะไร ตกรถตกเรือนี่อะไรเงี้ยก็ให้ใช้ไป การทำบุญทำทานมันต้อง เลยแค่สามเรื่องนี่ เข้าถึงมันหรือยังเข้าถึงมันหรือยัง นะทีนี้มาข้างในทีนี้ จะคุยเรื่องที่ เข้าถึงแบบเจ๋งๆหน่อย เจ๋งๆหน่อย เจ๋งๆหน่อยเจ๋งๆหน่อยเจ๋งๆหน่อย นี่ทางเข้าบ้านนะ อันนี้วางไว้ก่อน เนี่ย ทางเข้าที่ นี่ ไม่ นี่นายอาจารย์เขาจะกล่าวท่านอาจารย์แดงนะ เป็นอาจารย์ของอาจารย์สุดนะ ไป กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ซึ้งด้วยบุญคุณของอาจารย์แดงโคตรหล่อมากเลยถ่ายดูถ่ายอาจารย์แดงอาจารย์โคตรหล่อเลยโคตรมหาหล่อทำไมถึงเอาภาพนี้เป็นภาพแรกก็อาจารย์สุดจะชอบกีตาร์เลยอันนี้ท่าที่สอง นะท่าที่สองเห็นไหมนี่นั่งนะสบายสบายชิวๆเหมือนจิตว่างเหมือนจิตว่างเหมือนจิตว่าง <laughs> อ่ะโอเคนี่เห็นไหมเนี่ยหน้าต่างเขาทำ อะไรเขาปิดไว้ ใส่ผ้าม่านอย่างดีเลยมีผ้าม่านนะอ่ะโอเค อ่ะเชิญ อ่ะเข้ามาตากล้องเดินไปนู่นเลยเดี๋ยวติด เดี๋ยวยุงแมลงวันอะไรเข้ามานี่ก็นี่เป็นห้องนี้นะเป็นห้องที่จะบรรยายธรรม บรรยายธรรมนะอ่ะดูนี่เห็นไหม ใต้ตัวนี้ก็ยกจากนู่นมานี่นะจากที่นู่นแหละที่เคยบรรยายธรรมนี่ก็เป็นที่นี่แหละ ก็ญาติธรรมถ้าใครมาก็มาตรงนี้แหละมีพัดลม นะมีพัดลมนะมีพัดลม ให้แล้วก็ ถ้าใคร เมตตาหน่อยหรือว่าเข้าใจหน่อยก็ติดแอร์ให้ญาติธรรมคนหลังๆต่อมาก็ได้ก็ถือว่าเป็นบุญสูงสุดนะ นะก็นี่แหละเห็นไหมนี่ก็ ญาติธรรมก็นั่งตรงนี้ตรงนี้ถ้าใครมานะถ้าใครมาอาจารย์สุดนะ อ่ะตัวที่สามไม่ใช่ตัวที่สามทีนี้ถ้าเราจะเข้าใจ หรือเข้าถึงมันจริงๆการเข้าถึงมันจริงๆนะจะบอกให้ การเข้าถึงมันจริงหรือบรรลุธรรมนั่นคือการรู้เห็นความคิด ไอ้เหี้ยสัตว์ชิบหาย มึงคิดว่ามึงเห็นความคิดเลย ปะโธ บอกให้เลยอ่ะการรู้เห็นความคิดไม่ใช่เรื่องง่าย หยิบจับอยู่ก็รู้เดินอยู่ก็รู้จะเปิดโทรทัศน์อยู่ก็รู้จะนั่งอยู่ก็รู้ จะนอนเนี่ยจะนอนอยู่ก็รู้ เฮ้ยจะเปิดพัดลมอยู่ก็รู้เนี่ยไม่ใช่ เลย มึงเล่นไปตามกับความคิดที่มึงคิดเหมือนดูโทรทัศน์นี่แหละ เหมือนดูโทรทัศน์โอ้โหไอ้คนนั้นไปนี่คนนี้ไปนี่นี่นี่ แค่นั้นเอง แต่ถ้าเห็นรู้เห็นความคิดมันจะอยู่ในลักษณะว่า จะผละออกจากตัวนั้นเลย นะ ผละออกจากตัวนั้นเลย นะ ความคิดปรุงแต่งจะไม่มีในนั้นเลยเขาถึงบอกโล่งว่างสว่างสวายโล่งว่างสว่างสวายหรือ ไม่ยึดมั่นถือมั่นหรือปล่อยวางนั่นแหละ ไม่ยึดมั่นถือมั่นก็ไม่ได้แปลว่าถืออยู่พันนี้ปล่อยวางทิ้งลงอย่างนี้ไม่ใช่ นะเข้าใจไหมนะ อ่ะโอเคก็เอาแค่นี้นะ ก็ขอให้ทุกคนที่ได้ฟังอาจารย์สุขอให้บรรลุธรรมเจริญในธรรมนะอาจารย์สุขพยายามชี้ให้เห็นให้รู้ให้เข้าใจเพื่อที่จะได้รู้ตัว เพื่อที่จะได้รู้ตัวตื่นและเบิกบานบรรลุธรรม จริงๆ โอเคเอวังด้วยประการชนี้แหละขอให้ทุกคนอย่าเจ็บและอย่าจน ขอให้ทุกคนอย่าเจ็บและอย่าจน นะเจริญในธรรมเจริญในธรรมเจริญในธรรม